โรงเรียนวัดสวนส้มชื่นศิลป์อนุสรณ์โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสิริวัลจันทร์กระจ่าง ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ PISA ในรายวิชาชุมนุมให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยมีการดำเนินการตามปฏิทินของโรงเรียนที่วางเอาไว้อีกทั้งยังดำเนินการตามตารางกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูในสามรายวิชาคือรายวิชาความฉลาดรู้ด้านการอ่านรายวิชาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์และรายวิชาความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ อีกทั้งยังมีการเข้าใช้ระบบ PISA Style Online Testing อย่างต่อเนื่องสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละสัปดาห์เพื่อนำผลของการทดสอบมาวิเคราะห์แก้ไขจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนนำไปพัฒนาในสัปดาห์ถัดไป การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ PISA ของโรงเรียนวัดสวนส้มชื่นศิลป์อนุสรณ์มุ่งเน้นในเรื่องของการฝึกวิเคราะห์ข้อสอบการอ่านจับใจความสำคัญเน้นการอ่านโจทย์อย่างละเอียดเพื่อให้เกิดทักษะในการอ่านและการนำเนื้อเรื่องจากการอ่านไปใช้ในการตอบคำถามได้อย่างมีประสิทธิภาพและพัฒนานักเรียนได้อย่างตรงจุดให้มากที่สุดเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ กระบวนการและเทคนิคต่างๆจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งสามรายวิชาผนวกกับการเข้าใช้ระบบ PISA Style Online Testing โดยนักเรียนสามารถนำไปปรับประยุกต์ในการทดสอบ PISA สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างเต็มศักยภาพต่อไป